เอาละฮะก็กราบสวัสดีนักปั่นทุกท่านที่ผมนี่เราก็เจอกันครับผมและตอนนี้ก็มาอยู่ที่เว็บผม ULTRACLUB88 ผมนี่เว็บแตกง่ายตรงเว็บผม ULTRACLUB88 ผมมีโปรโมชั่นมากมายผมสมาชิกหน้าใหม่เข้ามาสมัครบอกเลยมีโปรโมชั่นโบนัสกิจกรรมนี่ให้ทุกท่านเพียบผมนี่ add ไลน์ไปผมหรือใต้เมนของเราจะได้เว็บใหญ่เว็บตรงมั่นคงปลอดภัยผมการันตีเว็บนี้ชัวร์สุด1,000,000%มีให้ครบจบทุกความต้องการที่เว็บเดียวULTRACLUB88 นี่เอาเรื่อง และตอนนี้อยู่ที่เกมผมนี่สล็อตยากุซ่านะผมโอ้ยอย่าดูว่า ยากุซ่าช้อนเข้าที่หน้าผมจัดให้อีกทีนะผม <laughs> มาผม ใส่ไปเลยผมเว็บนี้บอกผมไม่ว่าจะ bet จะน้อยจะมวยจะเด็กจะอะไรไม่รู้แต่มีกำไรนะเท่ากับเว็บผมมา bet 50 10ทีไปก่อนผมถือว่าชิชิแปะแปะเซิร์ฟวอผม เอาหวานเจี๊ยบ เว็บนี้เอาอะไรครับ scatter นะผมโอ้โหแม่เจ้าโว้ยอะไรครับเนี่ยโอ้โห
やるしかねえ。
โอ้โหบูดไปกี่ทีเข้า scatter ผมก็บอกเว็บตรงไม่ผ่านไอ้เหี้ย scatter เข้าง่ายแตกหนักวัยรุ่นทุนน้อยแตกหนักต้องมาที่เว็บนี้เท่านั้นเว็บอื่นแตกยากแต่เว็บนี้แตกโคตรง่ายผมค่าย PG ที่บอกผมง่ายสุดนะผม จัดไปผม หากำไรหาทุนกันผมเดี๋ยวขยับ bet ผม หวานเจี๊ยบ เอาหน่อยอะไรก็ได้ขอคูณมาก่อนคูณมาแล้วขอตัวคอโบมาด้วยผมแจ๋วดิ ชี้ๆแบบไปผมเรื่อยๆเลี้ยงๆผมไม่ต้องไปซีเรียสมาเว็บนี้มีกำไรอยู่แววผม <laughs> แจ๋ว ปาไปดิ สวยหน้ากากมาด้วยผมเอาแล้วผมนี่คูณ25ผมโป้ไปเดี๋ยวแล้ววายไม้2ตัวแบบนี้บอกเลยผมรู้เหลืองแจ๋ว มาผมเหลือ2ทีผมเดี๋ยวจบที่ขยับเว็บผมเรามีกำไรผมใส่ได้เลยผมมาเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่แต่ก็ได้เข้าง่ายแตกหนักผมมาดูยอดเลยดีกว่าผม 3,200ผม
見事だ。
มาผม ขยับ bet ใส่เลยผม ไม่ว่าจะ bet จะน้อยจะมวยจะเด็กจะอะไรไม่รู้ผมแต่มีกำไรนะถ้ามากับเว็บที่ผมมา bet ละ500ผมใส่ได้ใส่ผมเลือดพี่มันร้อนอย่าห้ามพี่นะห้อง <laughs> หวานเจี๊ยบ แจ๋วดิสวยดิโอ้โหแม่เจ้าโว้ยเอาเราเปิดมาก็จะทำให้ผมดูดิป้าเขาดิโอ้โหแล้ววายมา3ตัวไปดิผมเอาผมอะไรก็ฉุดไม่อยู่บอกเลยผมรู้เหลืองแน่นอนช็อตที่ผมและคูณ22ไปด้วยผมโอ้โห แม่เจ้าโว้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดทอดกล้วยเว็บนี้ตอนนี้เกมนี้กำลังแตกดีผมรีบ add ไลน์ไปผมหรือใต้ไม่ถึงเราไปเจอกันได้ผมโอ้โหสวย วายมา3ตัวแบบนี้ผมแจ๋วดิ scatter ต้องเข้าแล้วแบบนี้ยังไง ฮึฮะแปะซาปาชโดโผล่ขึ้นมาสวยเลยโอ้โหแม่เจ้าโว้ยมาผม scatter ผม
おう、
12การหมุนฟรีจัดไปผมเกสยากุซ่าจัดให้ผม
覚悟はできてるか？
หวานเจี๊ยบ เอาหน่อยอะไรก็ได้ขอคูณมาก่อนคูณมาก่อนแจ๋วมา คูณลงมา3ช่องผมมาดิได้ช่องที่4ก็มานี่นะมาครบ5ช่องแล้วผมแจ๋ว เอาลงคูณพร้อมแล้วผมคูณพร้อมทำงานคอมโบพร้อมหรือยัง <laughs> หวานเจี๊ยบ โอ้โห คูณแน่นๆนะผมจังหวะนะขอคอมโบหนักๆคอมโบเดียวดิบอกโอ้โหถ้าคูณมาแบบนี้ผมแจ๋วดิ คูณ46ป้าเขาดิแล้ววายมา2ตัวด้วยโอ้โหแบตจะโว้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดทอดกล้วยเซ็ตยอสู่ต่อสะพอไขผมพันลอยดงร้อยหม้อเว็บนี้ตอนนี้เกมนี้กำลังแตกดิมรีบไลน์ไปผมหรือใต้ไม่หนูเราไปจัดกระดำเว็บใหญ่เว็บตรงมั่นคงปลอดภัยต้องมาที่เว็บเดียวเท่านั้นโอ้โหโคตรสุดแจ๋วเลยนี่แหละโอ้โหมาอีกแล้วเลยเลี้ยงผมแจ๋วดิ โป๊เข้าไปดิโอ้โหอะไรก็ฉุดไม่อยู่ผมโอ้โหเหลืออีก3ทีผมตอนนี้กำไร200,000กว่าไม่ผมไม่มีเว็บไหนแตกง่ายเท่าเว็บผมดูดิโอ้โหคูณ60 68โอ้โห โคตรสุดอะไรก็ฉุดไม่อยู่ผมโอ้โหอย่าลืมผมสมาชิกหน้าใหม่เข้ามาสมัครผมมีโปรโมชั่นให้เพียบมาดูยอดลงดีกว่าผมนี่แหละ
素晴らしい結果だ。
ยอดลงเท่าไหร่ก็เนี่ย150,000ผมโอ้โห บ้าไปแล้วผมยากุซ่าโคตรเถื่อนออกมา ไปกันต่อผมขออีกสักหน่อยผมมีของกำลังขึ้นผมน้ำขึ้นต้องให้รีบตักสล็อตแตกต้องให้รีบใส่มาดูจังหวะนี้ แจ๋วดิโอ้โหมาคูณ15ป้าเขาดิ แล้ววายมาอีกผมโอ้โหโคตรสุด ไปผมขยับไปขึ้นลงไหมผมยังไงคือหาไปซ้ายหัว scatter เข้าอีกแล้วผมเอาแล้วผมเป็นเรื่องผมจังหวะนี้ผม
覚悟はできてるか。
ไปกันต่อผม มาสวยดิอะไรก็ได้ขอวายมาก่อนแจ๋ว แจ๋วดิมาคูณมาอีกผม เอาแล้วเว็บนี้ตอนนี้เกมนี้กำลังแตกดีผมรีบไปจัดกันเลยผมโอ้โหรอช้าไม่ได้บอกเลยเว็บตรงไม่ผ่านไอ้เหี้ยแต่ก็เดินเข้าง่ายแตกหนักวัยรุ่นทุนน้อยแตกหนักแจ๋วดินี่เราโอ้โหแม่จู่โอ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดทอดกล้วยผมโอ้โหโคตรสุดเว็บนี้ตอนนี้เกมนี้กำลังแตกดีผมรีบไปจัดกันเลยผมดูสิผมโอ้โห อะไรก็อยู่อะไรก็ฉุดไม่อยู่ยากุซ่าข้างครับผมจังหวะนี่ผมไขมาตอนนี้บอกเลยผมมีกำไรแน่นอนผมแจ๋วดิ โอ้สุดเลยผม จัดหนักจัดเต็มจริงๆผมนี่มาดูยอดเลยดีกว่าผมแสนดึกเบือผมโอ้โหไม่มีเว็บไหนแตกง่ายเท่าเว็บผมบอกเลยผมใครเป็นวัยรุ่นทุนน้อยนี่มาเว็บนี้ไม่มีผิดหวังครับผมโอ้โหมันสุดจริงๆผมโคตรสะเดาเลยผม
よくやった。
กำไรผม300,000กว่าผมโอ้โห อย่าลืมสมาชิกหน้าใหม่เข้ามาสมัครผมมีโปรโมชั่นโบนัสกิจกรรมนี่พี่ผมนี่ add ไลน์ไปผมหรือใต้ไม่ถึงเราไปแจกกันได้เว็บใหญ่เว็บตรงมั่นคงปลอดภัยผมการันตีเว็บนี้ชัวร์สุด1,000,000%มีให้ครบจบทุกความต้องการแตกล้านก็จ่ายล้านมาแล้วผมไม่ต้องห่วงการเงินมั่นคงสุดๆผมดูกันอยู่เอาเรื่อง